อ้าวต่อไปเราก็มา ถึงคิวที่ว่าเราจะมาตรวจสอบ component แล้วว่า ตรวจสอบชิ้นงานเราเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งหรือเปล่าตำแหน่งไหนตำแหน่งความสูงเท่าไหร่นะออกจาก grid line ออกจาก แกน x y z ไปเท่าไหร่นะเราก็มาทำกันนะลองเช็คดูนะฮะ ก่อนอื่นต้องใช้ คำสั่งพื้นฐานเนาะ เราก็สมมติเราจะทำฐานรากนะฮะฐานรากเนี่ยเราจะทำฐานรากไว้ center ใช่ไหมครับเราก็นี่เลย center แล้วกด control นะครับเนี่ยเวลาปุ๊บ คลิกก่อนคลิกนะก่อนคลิกนะปุ๊บเราจับมาก่อนเลยปุ๊บเนี่ยมาจับปุ๊บมาวางที่หมุดเนี่ยกด control หนึ่งครั้งปั๊บมันก็จะเป็นตัวนี้ฮะตัว center เห็นไหมครับตรงกลางแล้วสมมติเรามีฐานราก750 คอมมา750แล้ว enter เข้าไปนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็ทำ component เลยนะครับ ทำ component เลยปุ๊บ double click 1 2แล้วก็คลิกขวานะคลิกขวาแล้วก็ make component แล้วก็ F เป็น F1 แล้วกันนะ F1 F1 enter อันนี้เราก็คลิกเข้าไปดูที่ว่าแกนเนี่ยแกนของเขาเนี่ย มันอยู่ในไหนแกนของเขาจะไม่อยู่ center เราก็ขยับแกนเขาโดยการนี่เปลี่ยนแกนใหม่เนาะรีแกนนี่ปุ๊บคลิกนี่ครั้งหนึ่งแล้วก็โยกไปปั๊บนั่นเรียบร้อยเนาะ ปั๊บ มาแล้วนะครับผมแล้วกดข้างนอกหนึ่งครั้งกด yes เข้าไป นะครับผมอันนี้เราก็จะมีฐานรากเราบอกว่า ฐานรากเราเนี่ยห่างกันทั้งหมดเท่าไหร่400 4,000นะ 4,000นั่นคือ4เมตรเนาะห่างกัน4เมตรแล้วก็มาทางนี้อีก4เมตรนะฮะ นะครับผมตอนนี้เราก็มาเช็คดูว่า อยู่ในระดับที่เท่าไหร่เราก็มาดูที่นี่แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับเราคลิกขวาแล้วได้มาที่ Dynamic นะครับ Component แล้วก็ไปที่นี่นะฮะ Attribute นี่เรามาแล้วนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวนี้นะครับเราก็กด F1 เนี่ยเขาบอก F1 แล้วกดที่ไซส์คือขนาดของเขาเนี่ยเราเขาบอกขนาดแล้วว่า75เซน75เซนนะบางคนบอกว่าเอาเป็นนิ้วไหมก็กดหน่วยเปลี่ยนนิ้วได้นะเป็นนิ้วเอาเป็นอินเอาเป็นมิลไปเป็นเซนก็เป็นเซนได้เนาะ เอานี้ปุ๊บพอกดขนาดให้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอยากรู้ว่าขนาดเราสามารถมาแก้ขนาดตรงนี้ได้นะเอาเป็น50ก็ได้นะแล้วก็กด attribute ใหม่ position คือตำแหน่งของเขาเนี่ยแล้วกด อันนี้คลิกมาตำแหน่งของเขาเนี่ยออกจากจุดศูนย์มาเนี่ยเท่าไหร่ แกนออกไปจากแกน x เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมเขาก็จะบอกว่า400นะฮะ ออก400ออกมา400ก็คือ4เมตรนะฮะออกมาแกน x นี่ position นะครับอย่าหลงนะครับไซส์คือขนาดนะครับ75เนาะแล้วตัวนี้เราก็ทำเหมือนเดิม เราก็ทำไปเรื่อยนี่ก็ position ก็กด position ปั๊บนี่ตำแหน่งออกมาแกน x เท่าไหร่แกน x 400แกน y เท่าไหร่แกน y 400นะฮะ นี่กด position เหมือนเดิม กด position นี่ก็กด position เหมือนเดิมนะ กด position เหมือนเดิมนะกด position เหมือนเดิม ต่อไปนี้เราก็มาทำอะไรฮะทำของเขาโดยที่เรายังไม่ต้องไปพึ่งพา extension อะไรต่างๆนะครับ นี่ก็คือเป็นตัวที่สามารถคิดงานได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็กดปั๊บปั๊บจะใช้ extension ร่วมเสริมก็ได้ โดยใช้ profile builder ก็ได้นะ profile builder ก็ได้ ชกขึ้นมาประมาณสัก400 400 enter เข้าไป แล้วก็เขียนว่า F1 นะ โอเคครับ ผมทำ component ไปแล้วก็ง่ายนะครับ กดคลิกดิ เห็นไหมแกนอยู่ไหน แกนอยู่ที่00นะฮะแล้วก็คลิกดูนะฮะคลิกดูปุ๊บตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน สมมุติว่าผมจะใส่ volume ไปอีก add ปุ๊บแล้วก็ใส่ไป เป็น volume ปริมาตรนะฮะ volume มัน enter เข้าไป เปี้ยงเข้าไป ใส่แล้วใส่เท่ากับนะฮะ พื้นฐานของ SketchUp มาจากไหนฮะมาจาก Excel เนาะ ก็คือใส่เท่ากับ ใส่เท่ากับเราใส่กว้างคูณยาวคูณสูงก็นี่เลย len x ใส่คูณเครื่องหมายคูณที่เนี่ยตรงคีย์บอร์ดคูณ len y คูณ len z แล้วก็กด enter ให้เขา นี่ทั้งหมดโอ้โหปริมาตรเยอะจังเลย แต่หน่วยมันเป็นอะไรฮะ เป็นร้อย1เมตรเป็นร้อยนะครับ แล้วก็หารด้วย1 0กี่ตัวครับ3ตัว1 2 3 4 5 6 0 6ตัว เพราะว่าหน่วยเขาเป็นร้อยนะครับ หน่วยร้อยเท่ากับ enter นี่ฮะ เนี่ยก้อนหนึ่งเท่าไหร่ 0.225 นี่ทำไหมนี่มีละ แล้วเขาเป็นอะไร component เขาก็สามารถที่จะ นั่นได้เลยแก้ไขเนาะเห็นไหม ง่ายนิดเดียวนะฮะเอาเราลองยกสูงไปดูครับ สมมุติว่าเรายกสูงไป ยกสูงไปปื๊ดสักเท่าไหร่3เมตร50ครับ3เมตร50ปุ๊บนี่ ตัวนี้จะบอกว่า len Z เท่าไหร่ครับ4เมตรละ len Z อ่ะ4เมตร4เมตรยังไง เพราะว่าหนึ่งเนี่ย4เมตรจากไหนครับ จากล่าง เพราะว่าตัวแกนอยู่ไหน แกนอยู่นี่อยู่ล่างนี้ครับ เนี่ย3เมตร10อ๋อ len Z นี่อยู่3เมตร10ใช่ไหมฮะนี่ len หลงแล้วผมยังหลงนะฮะ ครับ นี่ครับ ตัวนี้00 Z 310นี่เห็นไหม อันนี้ 00 400 0 310เนี่ยเรารู้เลยว่า เอ๊ะ อยู่ตำแหน่งเราหรือเปล่าเนาะไอ้ตัวนี้ถ้าเราทำเป็น component เราก็จะตรวจสอบงานเราได้ว่าชิ้นงานแต่ละชิ้นนั้นตรงตำแหน่ง หรือเปล่านะครับ สมมติผมเอาตัวนี้ ผมสามารถใส่ค่าได้เลยว่าตัวบริเวณนี้นะครับ ผมจะออกให้ออกไปอีก1เมตร ผมก็ใส่ไปเลย len ถ้า len ไปเท่าไหร่500นะฮะ ออกไปอีกนะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ออกไปอีกเป็น500นะครับ ออกไปแล้วครับเห็นไหมครับ เขาก็เราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ผมจะให้ออกมาตามแกน x อีกเท่าไหร่แกน x นี่ฮะแกน x ออกมาอีก450ใช่ไหมครับตัวนี้ออกมาอีกนะครับ450นะครับเห็นไหมมันสามารถที่จะ ทำได้นี่เราก็ตรวจสอบงานเราได้ว่าเอ๊ะตัวนี้มากดเลนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับจุดไหนเราต้องการจุด แกนเนี่ยมัน สตาร์ทจากจุดไหนเราก็ดูได้นะครับกดคลิกเข้าไปดูเห็นไหมครับว่า สามารถตรวจสอบได้นะครับ SketchUp นะครับตรวจสอบได้ว่าอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับตรวจสอบได้เลยเช็คได้เลยปรับเข้ามาแล้วก็รู้แล้วว่าชิ้นงานเหล่านี้ตอนนี้มันสูงกว่าพื้นออกมาเท่าไหร่สมมุติเราเส้นตรงนี้นะครับเรากำหนดให้ตรงนี้เป็น00ถนนนะถนน00ใช่ไหมครับเส้นเนี่ยเส้นแดงๆเป็น00 footing เราเนี่ยมันลบลงไปfooting เนี่ยตรงนี้มันลบลงไปเท่าไหร่ สมมติมันลบลงไป จากไหนจากพื้นเนี่ยเราก็บอกจากนี่ฮะจากแกนเนี่ยมันลึกใต้ bottom เนี่ยครับ bottom ลงมาจาก1 เมตรหน่วย10ร้อยพัน enter <coughs> โทษนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับว่า z ลบเท่าไหร่ z ลบ100ก็คือ1เมตรนะฮะ z ลบ100นี่ครับ นี่ z เท่าไหร่ z ลบ100เนี่ยตรวจสอบได้นะครับว่าตัวนี้อยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับตรวจสอบได้นะครับ ซึ่งมันเป็นการง่ายในการตรวจเช็คนะครับเราใช้ตัวนะฮะ นี่ฮะ ปั๊บนี่ component attribute นะครับสามารถที่จะตรวจสอบได้ ตรวจสอบชิ้นงานนะครับนี่ได้เลย ฝากไว้ด้วยนะครับ ว่า เราเช็คชิ้นงานนะครับเช็คระยะเช็คตำแหน่งโดยเช็คจากตรงนี้ได้นะครับเช็คจาก attribute นะครับนะเรามาดูจากตรงไหนฮะคลิกขวาครับคลิกขวาแล้วไป dynamic ครับ dynamic และ component attribute นะครับ เยอะแยะเลยนะครับที่เรายังไม่เข้าใจนะครับแต่เราก็ อาจจะไป อาจจะช้านิดนึงบางคนที่ยังใช้คำสั่ง ไม่คล่องก็ไปใช้ extension อะไรก็อาจจะเร็วนะฮะแต่ว่าพื้นฐานจริงๆถ้าเรามีเวลาก็กลับมาดูสักนิดหนึ่งว่า พื้นฐานฟังก์ชันของตัว SketchUp จริงๆแล้วมันมีอะไรเยอะเลยนะครับนี่ครับเยอะแยะเลยนะครับเข้าไปดูต่างๆได้นะครับว่าจะให้บังคับยืดบังคับหดบังคับหดในแกนไหนอะไรบังคับชิ้นงานได้ชิ้นงานเนี่ยเราสามารถบังคับยืดหดไปในแนวแกนไหนบอกเขาได้นะครับบังคับ ได้เลยนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นนะฮะ component นะครับ component นะครับสามารถปรับก้าปรับแต่งได้นะครับผม ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็ ตอบเท่าที่ผม เรียนรู้มานะครับผมจะไม่รู้ก็จะพยายามหาให้มาให้ได้นะครับให้เราได้เรียนรู้กันทุกคนนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ